เอาบาดเนี่ยมาเบิ้งบาดเนี่ย ชีวิตนักมวยหลังจากชก ตั้งแต่เริ่มชกแต่น้อย จนเฒ่าใหญ่จนเซาชกมวย มีหยังแปลกไปเนี่ยในร่างกายของนักมวยทั้งหลายแหละพวกชกเป็น300-400-500คน อันนี้ก็บ่น้อยนี่ว่าประมาณ400ประมาณ400-500ไฟ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง หูเท่านี้เป็นแบบนี้นี่แชมป์ประเทศไทยแชมป์หลายก็ แผลแตกว่าทำจะลอยนี่นะครับ หันมาทางนี้บาดนี้
แม่นครับเนี่ย
แวนเมาเราแล้วรวมคุ้มเสา
เป็นทั่วอยู่อันนั้นพอท่านได้บอก อันเบาเรียงโซกอย่างเดียวมาเบิ่งทางนี้บาดนี่ บ่แม่นเห็ดกระด้างเลยนี่ อันนี้บ่แม่นหยัง นอนทับหลาย มักน
นอนทับหู
อนทับหู เบิ่งดีๆแล้วพี่น้องหูนี่ หูกูดเบิดเฮ็ดจังได๋
เห็ดหูหนูอาจารย์เห็ดหูหนูจะเคยเห็นบ่
โอ้ ย เจ้าต้องว่าเห็ดหูหนูนะอย่าใกล้เคียงนะ นี่สังเกตพี่น้องว่ามาจับเบิ่งเด้อโอ้ยเห็นจังซี่ เห็นอันนั้นบ่เห็นเห็ดกระด้างบ่เห็นมันอยากดึงมากดีนะโอ้ยบ่เดาเลยเดี๋ยวเบิ่งทางหลังบานเบิ่งทางหลัง มันคือแปรจังซี่โซกหลาย
แห่งโซกแห่งแปรลงบ่
นี่ล่ะ แห้งโซกแห้งแปรลง ก็ธรรมดาครับชีวิตนักมวยบางคนก็ แต่จริงๆแล้วอาชีพนักมวยเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบ ผมมาสุจริตดีเลยเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนหลายซ้ำกันกับนางงามพี่น้อง นี่ครับประเสริฐทรัพย์ครับประเสริฐทรัพย์เพชรราชภัฏครับมาขุนเข่าทะเลข้างสองครับฉายาเพิ่น นี่แหละครับจนหูกูดเบิดพี่น้องเนี่ยได้มาเป็น signature ครับ อันนี้ไอจอมครับกลางวันเล็กครับ ได้จังไหนก็สิได้มาป่านนี้ครับโอ้ใส่ความอดทนหลายได้พี่น้องคักก็นางงามลุกขึ้นมาอย่างซ้อย
เจ็บมาเยอะครับเจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะหน้าผากเพิ่นเนี่ยบ่ต่ำแต่ร้อยก็เข็ม แต่ละคนสู้ๆไปครับต่างสาอาชีพหลาย
ผมก็เก็บมาเยอะกันครับ
เจ็บ อันใดเนี่ยครับ
งานของน้ำปลาเล็บแมวไปเก็บมาเล็บแมว
เจ็บมาเยอะ
เยี่ยมนะ
เจ็บเล็บแมวเลย
โอ้
บูปลาเล็บแมว
บ่พี่น้องจริงๆแล้วบางคนอาจจะว่าบ่อยากคุยกับนักมวยหรอกนักมวยมันแบบมันต่อสู้อย่างจริงๆแล้วนักมวย เป็นบุคคลที่น่ารักมากเลยครับระเบียบวินัยค่อนข้างสิหลายนะค่อนข้างสิหลาย เพราะฉะนั้นก็ อยากให้มองอาชีพนักมวยเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบโอ้เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับเป็นอาชีพที่บ่มีเงินเดือนเลยพี่น้องเงินเดือนบ่มีต้องออกแฮงซกเซาซกก็บ่ได้เงินเลยครับ แต่ว่าฮู้ว่ากีฬา Muaythai เฮาเนี่ยเป็นกีฬาประจำชาติไทยว่าซั่นบ้าน บ่เพิ่มเงินเดือนให้แหน่อย่าว่าผมเด้อ เย่ผมเด้อผมลูกยังหน่อยอยู่ เอาฝาก ติดตามในเด้อครับทุกช่องทางนั่นแหละ มีช่องทางเดียวนี่แหละครับทางช่อง YouTube
ติดตามช่องผมน้ำเนี้ยไหมนี่พี่ใครได้ช่องเจ้าของมาเนี่ยแม่โอ้ย
ก็ น้องนุ่งเอากะสิค่อยบอกไปดีละเนาะก็มีน้องนุ่งอ่ะช่องประเสริฐทรัพย์ช่องโจประเสริฐทรัพย์ครับก็มี
พิมพ์ภาษาอังกฤษพิมพ์ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษมีก็ JOE ประเสริฐทรัพย์ PRASERTSAP ครับโจประเสริฐทรัพย์มีแนวเว้านัวหัวม่วนมีการกินข้าวซ้อมมงซ้อมมวยให้ไทยพี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่สำหรับช่องของผมกะนี่ละช่องเนี่ยช่องบุญศรีเดชกร Official ครับอย่าลืมกดติดตามกด See First เพื่อไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปอาจจะมี สาระเนี่ยมีเว้านัวหัวม่วนกันกับธรรมดาแหละครับ ช่วงนี้ก็พากันเฮ็ดอยู่ฮ่องกงครับเฮ็ดงานอยู่ฮ่องกงครับ โอเคอยู่ครับโรคภัยก็มีก็ จังไดอยู่ทางประเทศไทยเฮาก็ ขอให้สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นนะครับเด้อ เป็นกำลังแรงแรงใจให้ทุกคนครับทั้งครอบครัวทั้งอย่างทุกอย่างก็คิดฮอดเบิดนั่นแหละผมก็ได้ รักครอบครัวครับผม ทำทุกอย่างกับเพื่อครอบครัวแม่นบ่ประเสริฐทรัพย์
อืม
<laughs> นี่แหละมันค่อยแม่นครับสุดยอด Family Man ครับโอ้ยทุกคน อยู่ในช่วงพักเบรกครับช่วงนี้ช่วงพักเบรกเอ้าจังไดก็ฝากนี่นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่ก็สิหาคลิปม่วนๆมาเบิ่งไม่หยังเนี่ย
ลูกศิษย์ซื้อให้
โอ้ บักเดียบักเดียพี่น้องบักเดียเนี่ยบักเดียหน่วยเดียวสี่หน่วยนี่100กว่าเอาป้าเจ้าเคยเบิ่งบักเดีย100กว่า
เอาท่อนเส้กัน
ซ่อนใส่กันธรรมดาเอาไปขายทำหยังเฮา
ได้เยอะคุณมันอยู่ได้
อ้วนบักสมบักแก้วหลายครับคุณ
ใส่ไรคุณนะ
เต็มเลยเอ้าขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เขามารับชมรับติดตามกันเลย ม่วนๆคือเก่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิมาว่ากันต่อครับผม สวัสดีครับ